ก่อนที่จะไปห้อง Simulation นะคะเพื่อไปดูของจริงเนี่ยเกดจะพูด feature หุ่น Breathe คร่าวๆเพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะว่าหุ่นมันเป็นแบบประมาณไหนนะคะโอเคตะกี้นี้ที่ก่อนเบรกที่เราได้ดูวิดีโอกันนะคะอันนั้นน่าจะเป็นหุ่น SimMan สาม จี นะคะที่สามารถจำลองสถานการณ์ ทั้งเกี่ยวกับผู้ใหญ่อะค่ะส่วนใหญ่เราจะให้เป็นผู้ใหญ่นะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฮไลท์ของเขาเลยจริงๆอะค่ะตัวหุ่นเนี่ยสามารถ detect ได้ค่ะว่านักเรียนอะให้ยา ให้ อุปกรณ์การรักษาอะไรไปบ้างได้ด้วยนะคะมันจะ response ให้อัตโนมัติในโหมดของ auto mode เลยนะคะอย่างเช่นสมมติว่าให้คนไข้ออกซิเจนต่ำนะคะเราให้ออกซิเจนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ ออกซิเจนก็จะเพิ่มขึ้น หรือว่าให้ยา รักษาอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีขึ้นกับโรคอันนั้นได้ด้วยนะคะโดยการที่ฉีดยาเข้าไปแบบเหมือนแบบนี้นะคะที่ในรูปด้านข้างก็จะติด tag ที่เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี นิดนึงมันจะมีการส่งสัญญาณไปที่ instructor ที่ คอมพิวเตอร์ควบคุมนะคะก็จะรู้ว่าอ่ามันเป็นยาอะไรนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะคะฉีดยาไปปุ๊บที่ instructor ก็จะรับรู้ว่ามีการให้ยานะคะว่าให้ไอบูโพรเฟนไปเท่าไหร่กี่ซีซีหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็รักษาได้เลยนะคะ หรืออ่าให้ออกซิเจนถ้าเกิดว่า face mask ติดพวก tag อันนี้ค่ะก็จะ response ให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวของ SimMan เนี่ยเขาจะมีพวก ที่ขาค่ะกระดูกเจาะสามารถเจาะให้สารน้ำหรือว่ายาทางกระดูกหน้าแข้งได้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้อาจจะแบบทาง อี อาร์ อาจจะมีได้ใช้นะคะแล้วก็สามารถชักได้นะคะแสดงอาการชักนะคะแล้วก็ คลำชีพจรได้โดยปกติอะค่ะถ้าเป็นหุ่นแบบว่าที่อาจจะไม่ได้ high fidelity มากๆเนี่ยอาจจะคลำได้เฉพาะด้านบนคือพวก carotid อะไรเงี้ยหรือว่าที่แขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะคลำได้จนถึงปลายเท้าเลยพวกอ่า pedal หรือว่าพวก popliteal เลยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะได้ assess ผู้ป่วยได้มากขึ้นสร้างสถานการณ์ได้หลากหลายมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวชีพจรเองอะค่ะมันจะสัมพันธ์กับตัวความดันด้วยอย่างเช่นถ้าความดันต่ำตัว pulse อะค่ะก็จะเบาถ้าความดันสูง pulse ก็จะแรงนะคะแล้วก็อันนี้เป็นประมาณชักก็จะอยู่ที่ประมาณมือนะคะแล้วก็ตัวม่านตาค่ะตัวนี้สามารถตอบสนองต่อแสงได้เอาไฟฉายมาส่องนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าม่านตาหดขยายเหมือนคนเลยนะคะแล้วก็จะสร้างสถานการณ์ให้แบบม่านตาแบบไม่หดไม่ขยาย fix อยู่กับที่อะไรเงี้ยแบบขยายอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยก็กดจากคอมพิวเตอร์ควบคุมได้เลยนะคะเดี๋ยวเราสามารถเอาไฟฉายเอาจากมือถือก็ได้ค่ะไปไปลองส่องดูได้นะคะแล้วก็เหงื่อออกเมื่อกี้ในวิดีโอจะเห็นได้ไหมคะมีน้ำตาไหลด้วยนะคะก็สามารถใส่น้ำเข้าไปในแท้งแล้วก็ให้มีน้ำตาแบบไหลได้ เลือดออกอ่าอันนี้จะเป็นเหงื่อเหงื่อก็จะออกตรงหน้าผากก็จะเป็นบางโรคมันจะมีแบบว่าถ้ามีเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบ่งบอกว่าเป็นโรคนี้โรคนั้นได้นะคะก็เป็นอาการแสดงอีกอย่างหนึ่งนะคะโดยที่เราไม่ต้องบอกนักเรียนว่าเป็นโรคนี้แต่ให้เขาไปค้นหานะคะ นะคะแล้วก็ทำพวก chest drain หรือว่า chest decompression ได้ก็คือสามารถเจาะได้จริงเลยนะคะกด เจาะไปปุ๊บเนี่ยลมออกได้นะคะ อานะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ quality ซี พี อาร์ เลยนะคะก็คือจะดูเรื่องของความลึกการปล่อยมืออัตรานะคะเรื่อง hands off อะไรเงี้ยตำแหน่งวางมือนะคะแล้วก็เวลากดหน้าอกอะค่ะตัว wave อะค่ะพวกคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะมันจะโชว์เป็น wave แบบ interfere แบบที่เรากดแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของอ่าตัว quality ซี พี อาร์ นะคะก็จะมีหน้าจอขึ้นที่ instructor ให้เห็นว่านักเรียนกดหน้าอกได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะก่อนที่อาจารย์จะให้ผ่านไปใน phase ถัดไปนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบเป็น option ก็คือเอาพวกแขนขาขาดหรือว่าพวกโดนยิงอะไรเงี้ยให้มีแบบสถานการณ์พวกบาดเจ็บอะไรเงี้ยเพิ่มเติมได้นะคะจะต้องมีการห้ามเลือดนะคะเพื่อที่จะเป็นการรักษาผู้ป่วยก็ทำได้แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ควบคุมมาค่ะอันนี้เราสามารถเลือกให้เป็นแบบแท็บเล็ตได้ด้วยเพื่อที่แบบเหมือนในวิดีโอที่ว่าเราอยากจะออกไปทำ in situ simulation หรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะเอาออกไปได้เลยมันก็จะเบากว่าตัวโน้ตบุ๊กคือจริงๆตัวตัวหุ่นแล้วก็ระบบทั้งหมดอะเป็นไร้สายหมดเลยนะคะสามารถที่จะส่งสัญญาณได้ถึงกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนะคะแล้วก็ตัว SimMan เนี่ยมันจะมีข้อดีกว่าของหุ่นอื่นๆก็คือว่าในเรื่องของเสียงนะคะเสียงพวกเสียงหัวใจเนี่ยสามารถเซตตามห้องหัวใจให้แตกต่างกันได้เลยเรามีหัวใจสี่ห้องเนี่ยห้องบนห้องล่างอะค่ะแตกต่างกันได้หมดเลยปอดนะคะด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะคะสามารถเซตให้แตกต่างกันได้หมดเลยละเอียดได้มากขึ้นปอดด้านบนเสียงหนึ่งปอดด้านล่างจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะก็สามารถที่จะเซตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ฟังพวก bowel sound อะไรอย่างนี้ได้มีปัสสาวะ นี้อันนี้เก๋พูดถึงพอดีเห็นทางอาจารย์สุด้วยก็เดี๋ยวขอเกริ่น SimMom นิดนึงนะคะจริง SimMom ก็เป็นหุ่นจำลองขั้นสูงเหมือนกันนะคะก็จะทำในเรื่องของพวก airway ต่างๆลิ้นบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ obstruct ได้มี pneumothorax อะไรอย่างเงี้ย block lung ได้นะคะแล้วก็ใส่ท่ออะไรอย่างเงี้ยเหมือน SimMan เลยค่ะใส่ท่อได้หลากหลายนะคะอุปกรณ์การออกซิเจนก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็มี patient monitor มาให้นะคะนอกจากตัวควบคุมนะคะ patient monitor นี้ก็จะเหมือนในวอร์ดเลยค่ะจะโชว์แบบเปลี่ยนจะเอาแบบโชว์ wave เยอะๆหรือว่าโชว์ wave น้อยๆหรือจะโชว์แต่แบบพวกค่าตัวเลขอะไรอย่างนี้ก็ได้ส่วน SimMom จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าจะโชว์ vital sign ได้ทั้งของแม่และของลูกในหน้าจอเดียวกันก็ได้หรือว่าจะเลือกแยกสลับหน้าจอได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือหลังในในช่วงขั้นตอนการเตรียมอะค่ะ สมมุติว่าเราเรามีตะกี้ที่เก๋บอกว่าจะต้องมีพวก objective มี scenario อะค่ะ ในนี้มันจะมีรายละเอียดบอก อาจารย์ก็ใส่ตามข้อเลยว่าชื่อ scenario อะไร ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ กลุ่มนักเรียนเนี่ยจะเป็นกลุ่มนักเรียนชั้นปี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือว่าเป็นกลุ่มจบแพทย์จบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะระบุได้เป็น target group นะคะ แล้วก็ พวก skill ต่างๆ อันนี้ อันนี้แล้วแต่อันนี้เขาจะใส่มาแบบละเอียดมาก ถ้าอาจารย์ยิ่งใส่เยอะอะค่ะ ก็คืออ่ามันก็จะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นในตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะมีพวกอ่า brief summary ก็จะเป็นพวก scenario ทั้งหมดเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ objective เนี่ย ต้องใส่ไปด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่า scenario เนี้ยดีไซน์แล้วมีวัตถุประสงค์อะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของพวก objective ต่างๆ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกของทางต่างประเทศอะค่ะ บางทีเขาจะแยกย่อยไปอีกว่าเป็น objective แบบ general หรือว่าแบบ specific แบบขนาดไหน general ก็อาจจะเป็นแค่แบบเหมือนเราเข้าไปต้อง identify ผู้ป่วยได้อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเบื้องต้นใช้กับทุกเคส แต่ว่าถ้าเป็น general ก็คือ specific สำหรับเคสนั้นเลยว่าจะต้องมีการให้ยาเพื่อรักษาอาการนี้ได้ถูกต้องเป็นต้นนะคะ อันนี้จะเป็นพวก correct treatment อันนี้ก็ใส่ไปก็จะได้รู้ว่าอยากให้นักเรียนทำอะไรก็ได้ ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำทั้งหมด แต่อันนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์นักเรียนต้องทำครบตามนี้ แต่ถ้าอันไหนไม่ได้ทำอาจารย์ก็ไม่ต้องติ๊กให้นะคะ ก็ไม่ต้องให้คะแนนได้ แล้วก็สามารถที่จะมา debrief ในภายหลังได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ debriefing point ก็จริงๆก็เอาคำถามมาจาก objective อาจจะเขียนให้ลง detail เพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าตอนตอนนั้นเนี่ยก็จะมีพอเขียนใส่กระดาษเสร็จก็จะมาลงโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมล่าสุดก็จะเป็น Sim Designer แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้ทำเพราะว่าหลังจากที่อ่าสมมติว่าอาจารย์มีหุ่นมีอะไรแล้ว อันนี้เราจะมีอบรมอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเป็นแบบอย่างง่ายๆ อย่างของไทยนะคะ อันนี้จะมีฟอร์มเปล่าไว้สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ จะเป็นฟอร์มเปล่าแล้วก็ ใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องแบบเป็นตารางสี่ช่องอะค่ะ หลักๆก็จะมีพวก vital sign อาการแสดง แล้วก็พวก expect ว่าอยากให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่ในแผ่นกระดาษ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเขียน เขียนแบบหลายหน้านะคะ อันนี้จะเป็นเป็นหัวใจหลักเลยที่จะเอาไว้ใช้ในห้อง control นะคะ อันนี้จะเป็นตัว scenario ตัวอย่างที่ใน คิว อาร์ code นะคะ จะมีชื่อมีอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะคะ นี้ตรงกับ emergency เลยเดี๋ยวอาจจะให้ทางอาจารย์ทาง อี อาร์ ช่วย รันเลยนะคะ จะมีอากงอาการ ค่ะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าใครจะเข้าเป็นเป็นนักเรียน อาจารย์จะให้อาจารย์เป็นคนคุมหรือว่าอาจารย์จะเป็น เอา หรือว่าอาจารย์จะเป็นเป็นเป็น leader ในในในห้องไหมคะ ได้ค่ะ อาจารย์ ที อาร์ อีก อ๋อ โอเคค่ะ จะแบ่งกันเป็นคน control คนหนึ่งแล้วก็คนเล่นแล้วก็เหลือเป็น member ด้วยไหมคะ เอาสักในห้องสักสี่ท่านนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยว control หนึ่งหรือสองก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเอาอาจารย์หนึ่งท่านแล้วเดี๋ยวให้technician เข้าไปช่วย จะได้เห็นภาพรวมได้ไหมคะ แล้วก็ที่เหลืออ่าเดี๋ยว observe ค่ะอ่านะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปไปเล่นกันนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเป็นหัวใจหลักที่บอกของของทางต่างประเทศหรือว่าของชมรมไทย Simulation นะคะ เขาก็จะแบ่งสี่ช่องประมาณนี้ แล้วก็จริงๆ Simulation ดูเหมือนเยอะนะคะ จริงๆดีไซน์อยู่สาม phase แต่เล่นประมาณ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีกว่าว่าเล่นกี่นาทีนะคะ <laughs> อันนี้เขา expect ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เขียนเอาไว้แค่สาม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  phase เนี่ยค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ แล้วก็ phase แรกนะคะ คนไข้ก็ vital sign แบบว่าประมาณหนึ่งนะคะ มี อี เค จี เป็น normal sinus เอส ที elevate นะคะ แล้วก็อยากให้นักเรียนทำอะไรบ้างก็จะอยู่ในช่องที่สามนะคะ เขามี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  clue ด้วยนะ มี clue หรือว่ามี prompt ด้วยก็คือเหมือนแบบเวลาทำ simulation นะคะ เราจะไม่บอกนักเรียนนะคะว่าแบบทำไมนักเรียนไม่ทำก็บอกอ่ะนักเรียนทำแบบนี้สิอย่างนั้นสิเราจะไม่บอกนะคะ แต่เราจะแบบเหมือนประมาณว่ากระตุ้นใช้วิธีกระตุ้นนะคะ อย่างอันเนี้ยถ้านักเรียนไม่ยอมไม่ยอมแนะนำตัวเอง แต่ว่าจริงๆแล้ว objective อะอาจารย์อยากให้นักเรียนอะหัดแนะนำตัวเองกับคนไข้อะนักเรียนอาจารย์จะกระตุ้นนักเรียนว่ายังไงนะคะ ในที่นี้เขาก็อาจจะมองบอกว่า คุณเป็นใครยังไม่เห็นรู้จักไม่เคยเห็นหน้าเลยมาดูแลคุณชื่ออะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีว่ากระตุ้นเรากระตุ้นนักเรียนว่านักเรียนอะมานะคะ แทนที่จะถามแบบบอกนักเรียนตรงๆว่าให้นักเรียนอะอย่าลืม identify ผู้ป่วยด้วยนะอะไรเงี้ยขั้นที่สองคนไข้ไม่ดีแล้วนะคะเราก็ต้องรักษาต่อไป ส่วนอันที่สามนะคะ ก็คือรักษาแล้วดีขึ้นนะคะ ก็ recovery โอเค อันนี้จะ scene จะเป็นประมาณนี้นะคะว่า scene ที่หนึ่งก็คือกลางๆนะคะ คนไข้แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และอันที่สองก็คือ scene ที่สองคนไข้แบบ collapse ไปเลยแย่ไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเสร็จแล้วกลับมาดีขึ้นนะคะโอเค scene จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของทางสูอันนี้เดี๋ยววันนี้ถ้าตอนบ่ายมีคนเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นตกเลือดหลังคลอดนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมี scene มาให้ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเขียนดีๆ อย่างเช่นเรื่องของ preparation พวกนี้ค่ะ สามารถที่จะให้เจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาช่วยเตรียมพวกนี้ให้หมดเลย แล้วก็เกกเชื่อว่า scene พวกนี้ค่ะ บางทีเราไม่ได้เล่นทุกวัน บางทีเล่นเทอมนี้ผ่านไปอีกสี่เดือนแล้วถึงจะเล่นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ไอ้ชุดเนี้ยค่ะ เราสามารถที่จะใส่แฟ้มเอาไว้ได้เลย พอเราจะเล่นเคสไหนเราก็เลือกมาเล่น แล้วก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ได้ถูกต้องนะคะ อย่างเนี้ยต่างประเทศเขาเล่นบ่อยๆอะค่ะ เขาจะมีเซตใส่เป็นกล่องๆของเคสเอาไว้เลย นี่ก็จะเป็นพวกข้อมูลแล้วก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็น scenario อันนี้แค่สองซีนเองนะคะ นี่เพิ่มเติมค่ะ สมมุติว่าอาจารย์ในเคสเนี้ยมันจะต้องมีเจาะแลบหรือพวกผลเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยค่ะ การที่อาจารย์เตรียมพวก พวกข้อมูลพวกนี้เอาไว้เพื่อให้นักเรียนเห็น document ต่างๆด้วย มันจะเพิ่มความเสมือนจริง แล้วก็อาจารย์จะได้รู้ว่านักเรียนอะสามารถวิเคราะห์แลบได้ไหม สามารถวิเคราะห์พวกผลการตรวจต่างๆได้ด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าอุปกรณ์อาจารย์ไม่สามารถหาได้นะคะ อย่างเช่น เครื่องตรวจน้ำตาลหรือว่าตรวจเลือดเจาะเลือดพวกนี้ค่ะ บางทีหุ่นมันเจาะเลือดออกมาจริงๆไม่ได้อยู่แล้ว สามารถปริ้นกระดาษอย่างนี้ออกมาก็ได้นะคะปริ้นแล้วก็เหมือนยื่นให้นักเรียนแล้วก็ให้ประเมินผลแบบนี้ก็ได้เช่นกัน แทนที่ว่าเราจะแบบบอกตัวเลขนักเรียนไปเลยว่าค่ามันคือเท่านี้ เราสามารถที่จะปริ้นกระดาษหรือว่าจะใช้พวกเป็นวิดีโอคลิปต่างๆนะคะเหมือนที่บอกว่าเป็น เอ วี หรือมัลติมีเดียเพื่อสร้างความเสมือนจริงได้ด้วยเช่นกันนะคะ นี้จะเป็นในเรื่องของ checklist ของอาจารย์นะคะว่านักเรียนทำตามนี้หรือเปล่า อันนี้ส่วนใหญ่อาจจะใช้ในเรื่องของ อาจจะเป็นการประเมินหรือว่าสอบก็ได้ อันนี้พอดีทำเป็นตัวอย่าง เอาเป็นตัวอย่างมาให้ดูเผื่อว่าอาจารย์จะจะเอาไปลองทำดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนบางทีอาจจะไม่ได้ต้องถึงขั้นแบบนี้ ก็คือแค่เป็น checklist แล้วก็แค่มา debrief เฉยๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่ห้อง Simulation หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องที่เป็นห้องซิมก่อนทุกท่านเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบ่งกันว่าใครจะอยู่ห้อง control ห้องซิมแล้วก็ห้อง debrief ค่ะ โอเคค่ะ